เจ เค โน สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคาหลักแสนเท่านั้นค่ะ เอกสารพร้อมโอนเลยค่ะ เจ้าของขายเองด้วยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินค่ะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่บนพื้นที่ขนาด หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงหน้าบ้าน และมีโรงจอดรถนะคะ บ้านตั้งอยู่ที่บ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ทำเลดี เดินทางสะดวกค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยทีเดียว ตัวบ้านก็พร้อมอยู่อาศัยนะคะ ดูสภาพจากรูปเบื้องต้นได้เลยนะคะ หลังนี้แปลงนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่ได้ค่ะ คุยเจรจา นัดหมายล่วงหน้ากับเจ้าของที่ดินได้เลยโดยตรงด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ เจ เค โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ